ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์
ใช่ไหม
เสาร์อาทิตย์ไม่เจอกันรายการนี้วันอาทิตย์บ่ายๆก็เจอกันได้ขอให้มีความสุขทุกๆวันละกัน
อ่
ใช่ครับ
นะฮะ
า
จริงๆพอเรามีความสุขหน้าเราก็จะมีรอยยิ้มพอมีรอยยิ้มใจเราก็เป็นสุขคุณผู้ชมลองฝึกดูครับผมว่ามีความสุขครับ
อ่ะ อ่า อ่ะยิ้มสิ
ถูกต้อง
เห็นไหมใจมีสุขทันทีอ่า
อ่า อ่ะ
จดหมายครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวลาที่เราถามอะไรใครแล้วเขาตอบคำถามเรามาเนี่ย แต่ละคำตอบมันมีคำแต่ละคำตอบที่ตอบมันมีความหมายอย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับ
อ๋ออ่ะ
อืม
อย่าเพิ่งงงนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง
อืม
แล้วจะร้องอ๋อทันที
อ๋อ
ยัง อาทิเช่น
อืม
อืม
ถ้าเราถามอะไรไปแล้วเขาตอบไวเท่ากับว่าเขาอยากคุยกับเรา
อ๋อเออเออเป็นไปได้
อ๋อ
แต่ถ้าถามเขาไปแล้วนานๆเขาตอบทีเท่ากับว่าเขาไม่อยากคุยกับเรา
ใช่
จริงไหมครับ
จริง
จริง
อืมเป็นไป
อืม
เราตอบเร็วเรา
ได้
แต่ถ้าถามคำตอบคำเท่ากับตอบตามมารยาท
ตอบเร็ว
อืม
ลองดูตัวอย่างนะครับ
อ่ะ
อืมอ่ะ
สมมติว่าอาถามหนูหนูจะหนูจะตอบคำเดียว
อืม
เมื่อวานไปไหนมา
กลับบ้าน
อืมเอาสองคำนะขอคำเดียว
ก็ก็ก็แบบว่าถามคำตอบคำ
อ๋อ
เดี๋ยวณวัฒน์ทำลายล้าง
ไม่ใช่ก็กลับบ้านเขาบอกจะตอบคำเดียว
ไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวกันไหม
ไม่ไป
สองคำเนี่ย
ไปตายไหม
อันนี้คืออันนี้คือถามคำตอบคำ
ครับ
อ๋อ
แต่บางครั้งบทสนทนาแบบในไลน์นะครับ
เออ
แบบในไลน์นะครับผมคือ ตอบแต่สติ๊กเกอร์เท่ากับว่าอยากจบบทสนทนา
อ๋
เอออันนี้จริงนะ
อาทิเช่นขอบคุณครับ
อ
อืม
อิอิ
อืม
รับแซบ
อืม
อืม
เงิบ
อืม
อันนี้คืออยากจบบทสนทนาแล้ว
อืมอืมอืม
อืม
หรืออ่านแล้วไม่ตอบง่ายมากครับเท่ากับว่าเขารำคาญคุณ
เออ
อ๋อ
แต่ว่าไลน์เดี๋ยวนี้มันมีดีกว่านั้นอีก
ยังไงฮะ
เวลาที่เราเราเล่นอ่ะมันจะมี read กับไม่ read ถ้าเกิดว่าเรานั่นเราก็ดูได้ก่อนข้างหน้าเนี่ยเพราะนั่นเราก็อย่าไป
เออ เออ
read
เออ
เขาก็ไม่รู้ว่าเรารู้แล้วล่ะแต่ว่าเราไม่ได้อ่านใช่ไหม
อ่า
อ๋อ
แต่เรามีประสบการณ์ชีวิตอย่างเรื่องการพูดกันเนี่ยการถามการตอบเวลาที่ภรรยามาถามอะไรเราแล้วเข้ามาด้วยท่าทางตื่นเต้นโอ้ยพี่ทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ดีไหมนะจำไว้เลยจำไว้จนตายเลยให้ตื่นเต้นตอบ
ฮะ
อืม
อย่าเฉยเฉย
อ๋อเหรอ
อย่าได้มีกิริยาเฉยๆเป็นแฟนก็ตามเป็นภรรยาก็ตามสมมติ
สมมติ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 ว่าอาอาเป็นอาแตง
อ่า
เออแต่กันที่
หนูหนูเป็นหนูหนูเป็นคุณไตรภพ
พี่พี่เออนี่
หนูเป็นคุณไตรภพ
เออนี่นะพี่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 นะเราไปปลูกต้นไม้ตรงนี้ดีไหมตรงนี้ต้น
ดีดิโอ้โห ดี
นี่
ตรงไหน
นี่
ตรงไหน
คุณไตรภพ
ตรงไหน
คุณไตรภพ
ยัง
อยู่ตรงไหน
ยังยังไม่ได้บอกเลย
คุณไตรภพน่ากลัวมากคุณไตรภพ
คือให้เขาตื่นเต้นมาเราตื่นเต้นไป
ครับผม
จำไว้เลยว่าการนิ่งเฉยหรือการทำตัวเป็นแบบช่างอะไรนักคิดช่างคิดผู้ชายจะเป็น
อืม อืม
เวลาภรรยาเข้ามาตื่นเต้นพี่เราปลูกต้นไม้ต้นนี้ทำอย่างนี้ดีไหมแล้วทำเป็น
นิ่ง
นิ่งๆแล้วก็พูดอ่ะก็ก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวก็แล้วแต่ ทำลายความสุขเป็นอย่างยิ่งจำไว้เลยนะครับเขาตื่นเต้นมาตื่นเต้นไป
ใช่ ครับ
ๆครับ
อย่าเป็นนักคิดผิดเวลา
อ๋
อ่า
อ
จริงๆอย่าเป็นนักคิดผิดเวลา
อ่า
เรื่องมันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเขามาด้วยความสนุกสนานตื่นเต้นสนุกสนานตื่นเต้นกลับไปชีวิตท่านจะดีมากๆอ่ะเขาถามมาว่า
ครับผม อันนี้เขาถามว่าถ้าจะ
อะไรนะ
นี่ไม่ควร
พี่พี่ครับเออ
ไม่ไม่ควรคิดอะไรมาก
อาเหล่าอาเหล่ามาด้านหลัง
ตกใจอะไรบ้าตกใจ
ตกใจจริงๆนะ
เขาถามว่าจะไปจังหวัดอุทัย
อ๋อ
เออ
กินอะไรที่มันไม่ผิด
โอ้โห
อะไรบ้าว่าไง
ถ้า
เฮ้ยไม่เกี่ยว
ถ้าไปจังหวัดอุทัยธานี
ครับ
ที่ท่านผู้ชมผมบอกนิดนึงก่อนเลยนะผมเบื่อเบื่อทำงานปวดหัวกับไอ้พวกนี้
ปวดหัวมาก ท่านผู้ชมฟ้องหน่อยได้ไหม
ผมขอฟ้องเลยก่อนจะออกรายการก่อนจะห้าสี่สามสองนั่นก็เล่นกันแกล้งกันอยู่ตลอดเวลากว่าผมจะได้อัดรายการ
ถูกจับนู่นจับนี่ทั้ง
ว่าเบื่อเบื่อ
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไร
รายการน่ะ
อืม
พอพอพอหมดเวลาอ้าวจะไปอุทัย
ถ้าจะไปจังหวัดอุทัยธานีถ้าไม่ไปร้านนี้
ถือ
ถือว่าผิด
ร้านข้าวแกงเจ๊กอบจังหวัดอุทัยธานีเข้าจังหวัดอุทัยธานีก่อนจะถึงตัวเมืองประมาณหนึ่งกิโลเมตรจะมีป้ายสถานีขนส่งจังหวัดอุทัยธานีพอเห็นป้ายนี้ก็ให้เลี้ยวซ้ายผ่านซุ้มประตูตรงเข้าไปประมาณร้อยเมตรแล้วเลี้ยวซ้ายอีกครั้งก็จะเห็นสถานีขนส่งจังหวัดอุทัยธานีอยู่ด้านขวามือพอเลี้ยวเข้าสถานีขนส่งก็จะเห็นร้านข้าวแกงเจ๊กอบอยู่ด้านซ้ายมือ มาจังหวัดอุทัยธานีไม่กินข้าวแกงที่ร้านข้าวแกงเจ๊กอบถือว่าผิด ร้านนี้เป็นร้านข้าวแกงเจ้าเก่าดั้งเดิมของชาวอุทัยเปิดมาแล้วถึงสามสิบเจ็ดปี รุ่นแรกก็คือคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นคนมีฝีมือในการทำอาหารก็เลยเปิดร้านข้าวแกงขายมาตั้งแต่จานละสามบาท สูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยทั้งหมดของคุณพ่อคุณแม่ถูกถ่ายทอดให้กับลูกๆทั้งแปดคนแบบไม่มีผิดเพี้ยนแต่พอลูกๆมีครอบครัวก็แยกย้ายกันไปเปิดกิจการของตัวเองเจ๊กอบซึ่งเป็นลูกคนที่สี่และคุณมาราซึ่งเป็นน้องสาวจึงมารับช่วงต่อและขายมาจนถึงปัจจุบัน ที่ร้านมีกับข้าวมากมายหลากหลายเมนูให้เลือกเกือบสามสิบชนิดต่อวันแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กิน กะเพรากบ กะเพราปลาดุก แกงป่ามะระขี้นก และผัดผักกาดหวานถือว่าผิด เคล็ดลับต้องใส่ใจทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดถึงจะอร่อย ใช้วัตถุดิบจากเจ้าประจำตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ ถ้าวัตถุดิบไม่ดี ไม่เอามาขายให้ลูกค้าเด็ดขาด เมนูผัดเผ็ดจะต้องใช้ขมิ้นดับกลิ่นคาว ใช้เกลือแทนน้ำปลา ห้ามใช้ไฟแรงจัด เพียงแค่นี้ก็จะได้รสชาติของผัดเผ็ดที่ถึงใจหอมไฟและไม่คาว ข้าวราดแกงหนึ่งอย่าง ยี่สิบห้า บาท สองอย่าง สามสิบ บาท ร้านข้าวแกงเจ๊กอบจังหวัดอุทัยธานี เปิด หกโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงครึ่ง วันนี้เจ๊กอบส่งมาในรายการเลยครับ
นี่มันเป็นความงดงามของการทำอาหารเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมที่เขาบอกว่าเมนูผัดเผ็ดแล้วด้วยปลาและใช้เกลือ อันนี้เรื่องจริงเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำปลาเนี่ยมันคาวอยู่แล้ว แล้วเจอกับปลาเข้าไปอีกแล้วไปผัดเผ็ดบางทีมันดับกลิ่นคาวไม่ได้
ครับ
เขาใช้เกลือมันจะช่วยได้มาก
ครับ
อย่างเช่นตรง
ครับ
ต้องลองต้องลอง
นี้ผมต้องไม่ได้สามารถเลยนะครับต้องแสดงให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนเลยว่า
อ่าฮะนี่ฮะ
กบฮะกะเพรา
อันนี้
ผัดเผ็ดของคุณ
กบ
กบกบกบด้านซ้ายปลาดุกนี่
กบของผมปลาดุกครับของผมปลาดุกของผมปลาดุกครับ
ฮะ
นี่ท่านผู้ชมโอ้โหเนี่ยแล้วนะทำผัดเผ็ดเนี่ย
ครับ
เวลาจะค้าขายของเนี่ยให้มันเป็นน้ำๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิเห็นไหม
ครับ ครับ
เครื่องแกงยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนี่
กะเพรากบใส่หน่อไม้นี่มันสุดจริงๆผมบอกให้เลย
นี่ อือ
นะฮะ
ใช่
หือ
วัยรุ่นอย่างเราต้องกินผัดผักกาดหวาน
หรือหรือถ้าผมจะเรียกตามภาษาที่รู้จักคือผัดไชโป้
ใช่โปนะ
ผัดไชโป้ผัดไชโป้
ผัดไชโป้อืม
อืมขออนุญาตครับ
อ
อือหื
ื
อ
มอ
โอ้โหื
ม
ผมอยากจะบอกท่านผู้ชม
ว่า
อืม
ว่ามันอร่อยยังไงเป็นภาษาฝรั่งเศสเลย
โอ้โ
ฮะ
อยาก
ห
อยากจะพูดเลย
ครับ
แต่มันพูดไม่เป็น
นี่ดีกว่า
อือหือ
นี่เราตักนี่ผัดผักกาดหวานเลยนะ
อืม
อร่อยจริงอร่อยจริง
ครับคุณผู้ชมครับ
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยจริง
หัวไชโป๊หัวไชโป๊เนี่ย
อร่อย
อืม
จริงๆแล้วคุณภาพไชโป๊เขาต้องดีจริงๆ
อืม เหรอ
อืม
เพราะว่ากลิ่นไชโป๊มันหอมแล้ว
เหรอจริงป่ะ
หอมเลยอ่ะหอม
มันหวาน
อืม
หอมหวานคือเสน่ห์ของมัน
โอ้แต่หอมจริงๆอะไชโป๊
แล้วกลิ่นอะไรรู้ไหมกลิ่นผัดกระทะ
หอมเอ่ยหอมดอกไชโป๊
ไชโป๊ไม่มีดอกฮะ
อือไม่มีดอกเหรอ
มันอยู่ใต้ดิน
อ๋อเหรอ
และที่ร้านเขาน่ารักนะเขาจะแบบให้กินกับน้ำน้ำเขาเรียกอุทัย
อือหือ
น้ำอุทัย
ทิพย์
โอ้นี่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 
นี่น้ำอุทัยทิพย์
น้ำอุทัยครับ
อือฮึ
พวกเราก็เอามาทาปากกันสนุกสนานเลยนะครับ
อืมสำหรับท่านที่ขอเวลาจะหมดแล้วอีกนิดสำหรับท่านที่อยากจะมีความงดงามดั่งเหมือนอย่างเด็ก
ครับ
นี่นะฮะ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเขาก็ทากันพี่ณวัฒน์เออ
นะนะ
นี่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 
ไม่เห็นแปลกเลย
ทาเลยเออนั่นแหละตัวเองตัว
เลือด
ตัวเองตัว ตัวเองตัวเองตัวเอง
ท่านผู้ชมครับบรรยากาศอย่างนี้ไปที่ร้านเจ๊ได้กินแล้วจะมีความสุขส่งจุ๊บจับจุ๊บจับกันเลย
ใช่ ใช่ ไปอุทัยธานีอย่าลืมเด็ดขาดอุทัยตัวเอง
เฮ้ย
ปากแดงแฉเลย
ร้านเขาปิดเร็วนะ
เจ๊กอบเจ๊กอบฝากมา
ครับ ร้านก็เปิดหกโมงเช้าแล้วก็ปิดบ่ายโมงครึ่งนะฮะอย่าลืมนะครับพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
บ้า เปิด ฮะ
โอ้อร่อย ปลากระพงซอสมะขามครับ
มีการดัดแปลงเนื้อปลาให้เกิดความกรอบ
อร่อยมาก
บำรุงร่างกายดีด้วย
และท่านผู้ชมถ้าจะให้มันดีกว่านั้นครับ
แดงซอย
พริกแดง ซอย
ถ้าจะให้หนูกินขนาดนี้
ครับ
ไม่ต้องเอาปลามาก็ได้
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
มา
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
เออ เอ
หนึ่งสองสาม
อ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอัก นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน